ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาให้ดูแปลงผักที่ผมได้ทำนะครับ แปลงผักที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย เก่าก่อนผมก็ไม่คิดว่าผมจะทำได้นะครับแต่ผมก็ได้ไปเรียนกับอาจารย์ธงชนะ แล้วก็ได้ฝึกฝนแล้วก็ได้ทำตามที่อาจารย์ธงชนะได้แนะนำ ก่อนหน้านั้นผมก็ปลูกผักไม่งามครับผมก็เรียนมาหลายที่แต่ว่าด้วยที่ไปเรียนมาองค์ความรู้ที่ได้มานั้นไม่ค่อยตอบโจทย์ตรงที่ว่าไม่ได้แยกธาตุอาหารว่าธาตุอาหารอะไรเป็นตัวอะไร เพราะว่าส่วนมากก็จะทำตามๆกันไป ก็อย่างเช่นอาจารย์เคยทำผักงามๆอย่างที่ ที่ลพบุรีที่ มออุบลที่ บ้านลาดหรือก็แค่ที่โนนหงทองที่อาจารย์ปลูกทุกทุกที่ก็งามทุกที่ ไม่ว่าที่นี่จะเป็นที่ราชบุรีก็งามเหมือนกันแต่ถ้าได้องค์ความรู้เดียวกันไม่ว่าลูกศิษย์อาจารย์ธงชนะคนไหนที่ไปทำก็จะทำได้แบบนั้นเพราะว่าองค์ความรู้ที่ได้ก็คือได้มาจากทิศทางเดียวกันแนวทางเดียวกันแต่พื้นที่ต่างกันอินทรีย์วัตถุต่างกันแต่เข้าใจเรื่องธาตุอาหารเหมือนกันทำได้ทุกที่อย่างเช่นผักคะน้า ที่ผมปลูกเนี่ยก็จะอาจารย์ธงชนะก็จะให้องค์ความรู้ว่าเวลาปลูกเนี่ยเราก็จะปลูกอย่างเช่นปลูกสามต้น แล้วก็ถอนออกต้นหนึ่งแล้วก็ให้เหลือสองต้นแล้วก็ถอนอีกต้นหนึ่งให้เหลือต้นเดียวแต่ไอ้ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ถอนเพราะว่า ก็มีเวลาจำกัดก็อย่างเช่นนี้ครับว่าคะน้าไม่ว่าจะเป็นหลุมๆไหน
ถอนถอนมาเลยถอนถอนถอน
นี่ครับอย่างอย่างเช่นต้นนี้นี่ฮะ นี่ฮะ อย่างเช่นต้นนี้ ถามว่ามีแมลงไหมมีครับก็การทำอินทรีย์มันต้องย่อมมีบ้างแต่ว่าด้วยความงามความหลากหลายของของแต่ละของแต่ละ ความความงามของอาหารนี่ทำให้ แมลงเนี่ยมันกินไม่หมดและกินไม่ทันเพราะว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีใบเขาก็จะหนากว้างคลอโรฟิลเขาจะหนาแต่ว่าผมนี่ครับก็จะ การเนี่ยครับคลอโรฟิลเขาจะเขียวมากครับแบบนี้ฮะ ที่ว่าอาจารย์ธงนะเคยสอนเอาไว้ครับเพราะว่าถามว่ามันงามแค่ต้นเดียวไหมไม่ครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันก็จะอย่างน้อยก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นทั้งแปลงลักษณะแบบนี้ แต่เห็นนี้ว่าเราจะปลูกเป็นพืชหลักพืชรองอย่างพืชหลักก็หมายถึงว่ากะหล่ำปีอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพืชรองก็คือคะน้า เพราะว่าทำไมเราต้องปลูกลักษณะแบบนี้ก็เพื่อว่าพื้นที่มันกว้างเนี่ยเราจะให้ไม่เสียพื้นที่เราก็จะปลูกผัก ผักคะน้านี่ให้เป็นตัวตัวตัวรองไปนะครับ ก็มาอย่างเช่นกวางตุ้งที่เคยนี่ไปกวางตุ้งแต่นี่แต่ว่าอายุเกินแล้วอันนี้ก็คือกวางตุ้ง นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการถอนลองมาชั่งดูว่ากวางตุ้งนี่ต้นแค่ น้ำหนักได้เท่าไหร่ ครับก็ ขอให้พี่น้องเกษตรกรมั่นใจว่าการปลูกอินทรีย์ สามารถทำได้ ผมคิดว่ามันเหนือกว่าเคมีด้วยซ้ำไป เพราะว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องธาตุอาหาร ปลูกตรงไหนก็ได้พื้นที่ตรงไหนก็ได้เพราะว่าอย่างที่อาจารย์ธงชนะเคยพูดไว้ว่า ดินเปรียบเสมือนจานข้าวเราอะไรมาใส่ในจานข้าวเราก็ได้กินตัวนั้นอันนี้ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นดินชนิดไหนขอให้เรา เข้าใจในในธาตุอาหารของของพืชเท่านั้นเองก็สามารถทำได้ทุกที่ครับขอให้เกิดความมั่นใจ ในในองค์ความรู้ที่ร่ำเรียนมา ครับ ก็เราก็ปีนี้ก็คงจะทำได้เท่านี้นะครับเอ่อต้นหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณสองโลหนึ่งขีดนะครับคราวนี้เราจะมาชั่งรวมว่าค่าเป็นกวางตุ้งสามต้นจะตกกี่กิโลนะครับเพราะว่าก็อย่างก็สนุกสนานกันไปครับก็ทำเรามั่นใจในอินทรีย์วัตถุเข้าใจในธาตุอาหารแต่ละปีเราก็จะปรุงอาหารให้เขาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับพร้อมกับอาจารย์ธงชนะนะครับก็จะมา ชั่งให้ดูว่าสามต้นตกเท่าไหร่นะครับ ก็นี่ก็จะในตะกร้านี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดขีดนะครับตัวโดยตะกร้าเพราะว่าเราต้องใส่ตะกร้านะครับ อาการถ้าอาจจะตั้งไม่ได้ เอาละครับ ครับก็ปีนี้ก็เท่านี้ครับแต่ปีหน้าว่ากันเท่ากับกวางตุ้งสามต้นนะครับ
สามต้น หกกิโล
เท่ากับหกหกกิโลครับ ก็ ปีหน้าว่ากันแล้วมาทำกันใหม่ว่าเราจะทำได้ขึ้นไปอีกไหมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะได้ได้อีกครับเพราะว่าปีนี้ก็ได้เท่านี้เพราะว่าก็ไม่เคยคิดว่ามันจะได้เท่านี้พอเราเกิดความมั่นใจแล้วเกิดความสนุกสนานกับการผสมผสมปุ๋ยผสมอาหารหรือปรุงปุ๋ยให้กับพืชครับ ครับ ก็เมื่อกี้เราก็ได้ไปถ่ายให้ดูการปลูกพืชบนดินแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูการปลูกพืชบนชั้นถามว่าไม่ว่าจะเป็นบนดินบนชั้นก็สามารถปลูกได้แต่ว่าดีที่สุดแล้วก็คือการปลูกลงดินครับเพราะว่าพืชเขาจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าแต่ถามว่าบนชั้นปลูกได้ไหมก็ปลูกได้ส่วนมากก็นิยมปลูกผักสลัดบนชั้นกันก็จะมาให้ดูว่าการปลูกผักสลัดบนชั้นอย่างเช่นกรีนโอ๊กตัวนี้นะครับว่ามันเจริญเติบโตได้ดีไหมเปิดเจริญเติบโตได้ดีอย่างที่อาจารย์ธงชนะเคยเอ่อเคยบอกเอาไว้นะครับว่าดินเป็นแค่โครงสร้างยึดรากเป็นแค่จานข้าวเราอะไรมาใส่ในดินหรือหรือจานข้าวเราก็ได้กิน ได้กินได้กินอาหารชนิดนั้นๆพืชก็เช่นเดียวกันแต่ให้เราเข้าใจความความชื้นความความต้องการของพืชเท่านั้นเองพืชกินใบก็ไม่มีอะไรมากก็เพียงแค่เราหมักธาตุอาหารให้เกิดไนโตรเจนอย่างน้อยสามส่วนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอย่างละส่วนแค่นั้นก็เพียงพอแล้วเพราะว่าเราทำกันมาแบบนี้เราก็เกิดความมั่นใจแล้วก็พยายามที่จะ ให้ความรู้ต่อนะครับเพื่อให้พี่น้องเกิดความมั่นใจเพราะว่าเราที่เราปลูกกันต้นใหญ่ๆบางคนก็อาจจะไม่เชื่อว่าเราใช้เคมีหรือเปล่าจะใช้ตัวนู้นไหมเรายึดมั่นถือมั่นทำอินทรีย์อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาตลอดครับไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชชนิดไหน ก็นี่ก็คือการเจริญเติบโตของ สลัดนะครับ แต่เราก็ยังไม่ได้เคยชั่งนะครับแต่ว่าเราให้ดูเพียงแค่ความงามของ ของของสลัดนะครับว่าเขาแตกกอดีใบเขียวใบสดแล้วก็ใบหนาใบกว้างก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับเพราะว่าพืชดู ของใบก็จะรู้ว่าใบเขาหนาใบเขากว้างใบเขาเปล่งปลั่งแล้วก็พอใจแล้วครับประมาณนี้ครับการปลูกผักสลัดหรือปลูกผักชนิดอื่นๆบนโต๊ะไม่ว่าจะเป็นคะน้าไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลี กะหล่ำดอกสามารถปลูกได้ไหมปลูกได้แต่ว่าการเจริญเติบโตก็สู้ไม่สู้เท่ากับปลูกบนดินดินก็คงยังดีกว่าแต่สามารถปลูกได้ครับ นี่ครับก็คือกรณีอ่ามันก็มีข้ออีกนิดนึงครับการปลูกพืช อ่าให้เห็นข้อแตกต่างเห็นว่าการปลูกตรงเนี้ยมันจะเป็นเป็นชั้นเป็นเป็นต้นอย่างเป็นกออย่างที่ผมแนะนำให้เห็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าพืชอ่าขาดแสงเมื่อไหร่ขาดแสงหมายถึงว่าแสงไม่ถึงหรือแสงไม่พอเนี่ยเขาจะเติบเขาจะเป็นลักษณะการเขาเรียกว่า อ่าแยก นี่ครับยืดตัว ยืดตัวหมายถึงว่าต้นเขาจะข้อเขาจะห่างข้อออกลักษณะแบบนี้เลยก็จะไม่เป็นพุ่มลักษณะแบบนั้นเพราะว่าช่วงนี้มันจะโดนโรงเรือนบัง พืชปรุงแสงไม่ได้สังเคราะห์แสงไม่ได้เขาก็จะยืดหาแสงเป็นเรื่องธรรมชาติของพืชเลยครับแสงคือหัวใจนะครับเพราะว่า อย่าอย่าอย่ากลัวเรื่องแสงนะครับถ้าไม่ถ้าถ้ากลัวเรื่องแสงลักษณะพืชจะเป็นอย่างนี้ถามว่างามไหมงามแต่ว่าพืชเขาจะยืดตัว กรณีก็แสงน้อยครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น ขึ้นช่ายนะครับตัวมากขึ้นช่ายสามารถปลูกบนชั้นได้ไหมปลูกได้ครับปลูกบนชั้นก็ก็ก็เช่นเดียวกันก็คือให้ธาตุอาหารเหมือนกันอะไรเหมือนกันทั้งหมดแค่เราเข้าใจว่าดินเป็นโครงสร้างยึดรากเท่านั้นเองก็สามารถเจริญเติบโต ได้ดีนะครับไม่ว่า เนี่ยฮะ เราก็จะปลูกเป็นครัวเรือนปลูกกินนี่ฮะต้นเขาก็จะต้นสูงกว้างต้นอวบครับการปลูก
อันนี้
ขึ้นช่ายนะครับ แม้กระทั่งสตรอเบอรี่ปีนี้สตรอเบอรี่เราเริ่มติดผลแล้วนะครับนี่ฮะเริ่มออกออกดอกทยอยออกดอกแล้วแล้วก็ติดติดลูกแล้วครับอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ก็ ใบเขาก็เปล่งปลั่งแต่ว่าสตรอเบอรี่ผมก็ยังไม่เคยปลูกแต่ก็เขาคงจะเป็นหลักการเดียวกันก็คือให้ธาตุอาหารให้ปุ๋ยลงทางดินเขาก็คงเจริญเติบโตได้ ก็อยู่ในช่วงฤดูกาลนี้ช่วงกระทบหนาวนิดหน่อยเขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ขอเพียงธาตุอาหารให้เพียงพอครับสำหรับสตรอเบอรี่ แต่ว่าเรื่องสตรอเบอรี่ผมก็ยังไม่ได้เก่งแต่ว่าเข้าใจเรื่องธาตุอาหารนั่นเองว่าให้เขางามเขาสมบูรณ์ อย่างอื่นเขาก็จะมาเองครับเท่านั้นเองเพียงพอแล้ว